มาถอยหลังลงคลองกันเถอะ แต่คลองธรรม คลองแห่งความถูกต้องแล้วก็ดีงามแล้วก็อย่าไปชิงสุกก่อนห่าม ไม่อร่อยหรอก ต้องหวาดระแวงกังวลวิตกกังวลอะไรสารพัด เออเราถ้ามีความพร้อม เรียนจบแล้วมีงานทำเป็นหลักเป็นฐาน ดูอัธยาศัยใจคอกันดี สมควร ที่จะมาเป็นคู่ชีวิตของเรา เราได้เลือกมาแล้วหนึ่งในจักรวาลคือคุณนั่นแหละ หนึ่งในจักรวาลคือเธออย่างนี้นะ เนี่ยเลือกกันมาก่อน เพราะว่าเราจะแต่งงาน คำว่าแต่งงานหมายความว่าอะไร แต่งก็แปลว่าทำให้ดีขึ้น งานก็ ทั้งงานทางโลก และก็งานสร้างบารมี